You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top. Time for.
สวัสดีครับ โอ้โห carry กูแตกไปแล้ว แตกหนึ่งอ่ะแตกสองครับ ทีมเปิดมาก็โดนไปแล้วสอง สามตัว สามตัวใช่ไหมเนี่ย ผมดูไม่ผิดใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ ไม่เป็นไรอู้ได้มังกรไปอีกตัวหนึ่งโอ้โห สุดยอดไปเลย ไม่เป็นไรนะครับ ซิลเก็บไปได้หนึ่งตัวนะ โอเคครับ วันนี้เรากลับมากับในส่วนของ ROXIE นะ ซึ่งตัวเนี้ยก็มีการบัฟว่าเดี๋ยวแตกหนึ่งครับ บวกต่อเบาบวกต่อเบาหนู บวกต่อเบาตี ไปไหน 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 โอ้โห โอ้โห ตายเองนะ ตายเองนะ ไฟผมแรงนะเว้ย ไฟผมแรงนะ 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 เอาดิ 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 โอ้ยอย่า ขอได้ปะล่ะ ขอได้ปะล่ะ โอ้ยเร็วมากพ่อ นาคอสอีก กูจะรอดไหมเนี่ย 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 รอดเว้ย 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 ก็ในส่วนของตัวเนี้ย มันก็ได้ buff มาพร้อมๆกับบัตเตอร์ไฟนะครับ buff พร้อมกันเลย แต่เพื่อ จริงๆแล้วอ่ะ คลิปเนี้ยผมก็อัดมานานพอสมควรแล้วแหละครับ นานพอสมควรแล้ว แต่เพิ่งมาตัดนะ เพราะด้วยความขี้เกียจของตัวกับผมเองนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ อัดมานานแล้วแหละ แต่เพิ่งมาตัดคลิป on นะครับ ก็ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ ตอนนี้สกอร์เรา6-6นะ ถือว่าพลิกสถานการณ์ได้ประมาณนึงนะครับ จากช่วงต้นเกมที่โดนกดไปค่อนข้างเยอะนะครับ แถมเขาได้มังกรด้วย จริงๆ ตอนนี้ก็ต้นเกมอยู่ จริงๆ แบบแค่ไม่กี่นาทีนี่คือแบบบวกกันเยอะพอสมควรนะครับ ในสำหรับในเกมเนี้ย ตรงกลางมีบวกกันไหมจ๊ะ มีบวกกันไหมจ๊ะ โอ้ย มาดิ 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 จวบ จวบ อันติ ล้ำ โอ้ ขอโทษครับ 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 ผมผิดไปแล้วครับ <laughs> อาดูอินมันถึกนะเว้ย เห็นอย่างเงี้ย ตัวอาดูอินเองมันถึกมากนะครับ อาดูอินเข้ามาแล้วรอดไหมลูกรอดไหมลูกโอ้โหโดน stun ทีต่อยไปอุ้ย รอเลี้ยวผมยังรอดว่ะโอ้โหของเท่ของเท่ เทลดูเทลผมคิดว่าเทลผมรอดไหม อันนี้ผมพิมพ์บอกเทลแล้วนะ คิดว่าเทลผมรอดไหม ผมว่ามันไปหาแล้วล่ะตอนเนี้ย5 4 3 2 1จะเอ๋ เรียบร้อย เราบอกเธอแล้วนะเทลจ๋า เราบอกเธอแล้ว โอเคครับไป ดึงมาก่อนนะครับ ผมชอบแบบอย่างเงี้ยตลอดเลยนะเว้ยเวลามังกรหรือว่าเวลามังกรนั่นแหละ ไม่มีใครตีผมว่าดึงลากมาตลอดเวลากลายเป็นนิสัยส่วนตัวไปละ บางทีมันก็เป็นจังหวะที่ดีครับบางทีก็เป็นจังหวะที่ไม่ดีนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมก็จะดึงออกมาทุกรอบแหละ แต่ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะแบบถ้าเราหรือว่าเพื่อนเราโดนสตันเนี่ยอย่างเอาว่าเทวันตีไม่โดนเนี่ยเห็นไหมครับอย่างเงี้ยนะครับ ไอเราก็จะหวังให้เขาสตันอาดูอินนะแต่ไม่เป็นไรถ้าจับมาโหแต่มันถึกว่ะ อาดูอินมันถึกเทโอ้แลตายเองไหมเนี่ยอ๋อ ตายแทนเพื่อนครับคุ้มนะ ผมว่าเราไม่ได้อาดูอินแต่เราได้แลสมาผมว่าเราโอเคได้คู่เลยครับ ซิลเก็บงานให้ครับ คุ้มครับคุ้มไม่ได้เสียอะไรเลย จะเอ๋ตัวเองจะเอ๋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 นะคอโอ้โหโดนป้อมตี แต่มันหนีได้แล้วครับทั้งนาคอทั้งเรียวมาเป็นตัวที่แบบมี mobility พอสมควรเลยนะครับสำหรับทั้งนาคอแล้วก็ เรียวมะนะครับป้อมกลาง แตกไป เอายังไงรอเลี้ยวลำครับแล้วเทวันติโดนผมจับมาแล้วช่วยนะลูกโอเคเรียวม้าแตกไปครับ ซิวก็เก็บได้นะเราแลดเข้าไหมแลดเข้ามาเอื้อเอื้อตีเลยแตกเพื่อน ลำเข้าไปลูกลำเข้าไปซิวโอ้โหยังไง เอ้ยไอ้ด้าเพื่อนรักโอ้โหซิวเก็บอีกตัวหนึ่งครับ หมดตี้ครับ ทีมเราตายไปแค่2ตัวเองนะครับ แล้วป้อมตรงนี้ลำเข้าไปซิลอันติเรียบร้อยไป1ตัวครับป้อมกลางไม่ได้ไหมคีบหมดพอดีนะ ฝั่ง โอเคครับฟาร์มต่อครับข้างบนเหมือนมีบวกกันนะครับแล้วก็จะเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับเทลฟาร์มไม่ดูครับ เทลเกมนี้คือแบบเขาชอบฟาร์มไม่ค่อยมองแบบหลายรอบแล้ว จริงๆตั้งแต่ต้นเกมอ่ะผมตัดมาจังหวะที่ไอ้นี่พอดีนะเพราะว่าผมอยากให้คลิปมันกระชับไง มันยืนเลนแล้วเขาไม่ค่อยมองแบบอ่ะจริงๆเวลาเล่น carry ยืนคนเดียวอ่ะเราควร safe นะเว้ย ยิ่งแบบฝั่งตรงข้ามหายหรือว่าเลนกลางหรือว่าอะไรหายอ่ะ มันควร safe เว้ย ดึงมาครับ สโลไปทีนึงแล้วตีธรรมดา ตีธรรมดาโอ้โหเพื่อนแตกว่ะ ตีธรรมดา ไหวไหมเนี่ยเออซิลเก็บงานครับ ย่าง buff ฟ้าต่อนะครับ โอเคได้ buff ฟ้าแล้วจ้า เพื่อนเปิดคองนะซิลเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่แบบเก็บ object ได้ค่อนข้างไวมากนะครับ เป็นหนึ่งฮีโร่ที่เก็บไวมากเลยอะ ถ้าแบบนับแบบฟาร์มเดี่ยวๆนะไม่นับไอ้ลิเลน่านะลิเลน่าแม่ง skill แล้วกวนกวนโอ้โห เวอร์ไปเวอร์ไป ปา skill หนึ่งไม่โดนครับ ข้างบนจับคนช้าหนึ่งนายผมได้ไกอาแล้วนะครับ ไกอานี่เป็นอีหนึ่งเอาตรงนี้ยังโอ้โหผม skill ว่าวครับขอโทษนะ แล้วเพื่อนมาอย่างนี้แล้ว carry กูแตกหนึ่งครับ โอ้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 ไปก่อนครับไปก่อนไม่ไหวติดไฟนะติดไฟนะคิดดีๆนะติดไฟนะ นี่ไงติดไฟนะ ไฟแรงแล้วก็มีซิลมาตามเก็บงานให้ครับไม่เป็นไรนะช็อตนี้ โหตรงกลาง mage เราโดนไปหนึ่งตัวครับ creep บน อาโกนี่เป็นอีกหนึ่ง item ที่แบบผมว่าเข้ากับไอตัวนี้มากนะครับได้ทั้งเลือดแล้วก็ได้ในส่วนของ วิ่งไวด้วยนะครับบวกวิ่งไวอีก 5% นะครับค่อนข้างดีเลยถึกขึ้นด้วย combo กับพวกเกาะไฟ หรือว่าพวก skill เผานะครับ ฟาร์ม creep ฟ้า buff ฟ้าต่อนะครับ จริงๆแม้ตอนนี้มันจะปรับในเรื่องของ mana ก็จริงอ่ะแต่ได้ buff ฟ้ามาก็เท่ากับแบบการันตีการเปิด skill หนึ่งตลอดเวลานะครับ การันตีเลยอ่ะ แล้วก็อย่าลืมนะว่าการได้ buff ฟ้ามามันรวมถึงการลด cooldown ด้วยนะเผาไปครับ เผาไปครับเผาไปครับเผาไปครับ ตัวพี่ถึกนะ ตัวพี่ก็ถึกไปนะพี่โอ้โหลดเลยอ่ะโอ้แล้วผมดึงเบ้าครับหนีเถอะหนีเถอะเอ๋ เอาเอาเอา อ้าว มา เพื่อนเพื่อนได้เปล่าได้เปล่าได้มาตัวหนึ่ง รอเลี้ยว รอเลี้ยวของแท้ซิวเอ้ยคุ้มเฉย ซิวซิวโอ้โหห่างกันเพียงเอื้อมมือครับ แต่ระหว่างนี้ carry เราก็ไปทำประโยชน์นะครับ ได้ป้อมมาหนึ่งทางนะผมว่าน่าจะได้อีกทางนึงอะโอเคครับถือว่าคุ้มนะ โดยส่วนตัวผมว่า war นี้โอเคนะเพราะว่าเราได้ barrack มาถึง2ทางเลยนะครับ โอเคครับโอ้ยซิล พี่ละโหดเกิน กำลังไปนะครับ กำลังไปนะครับกำลังไปนะครับ ฟาร์ม creep ก่อนครับ ถอยก็ได้มั้งลูก พี่ซิลพอแล้วพอแล้วพอแล้ว แล้วซิลกูเข้าไปเร็วครับลำลำลำกดแข็งไปทีนึงแล้วโอ้โหผมเช่นเคยครับแต่ซิล เก็บงานได้นะครับแล้วก็เป็น double kill จากซิลนะครับแต่ตัวผมเองนั้น ulti ว่าวนะครับ เผื่อใครมองไม่เห็นนะครับดึงว่าวอีกแล้วครับ โอ้ยดึงว่าวอีกแล้วครับ แต่อ๋อพี่เกินไปเปล่าพี่เกินไปเปล่า แตกหนึ่งแตกหนึ่งลำเข้าไป ลำเข้าไป นายเราอยากได้ทางหนึ่งอ่ะนายปล่อยให้เราได้ไหมอ่ะ ขอก็อย่างนี้ <laughs> ขอก็อย่างนี้เลยครับตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปได้โว้ยได้โว้ยโอ้โหแล้วพี่อาดูอินเนี่ยนะ พี่อาดูอินนี่ถึกมากนะแล้ว ulti ครับลากลากลากแตกหนึ่งไปแล้วแตกสองครับเทลตีครับเทลตีเทลตีโอ้และ ulti ไม่โดนเช่นเคยนะครับสำหรับเทลโดน ulti สวนแล้วตีธรรมดาเรียบร้อยครับผมเก็บไปได้นะ บาแลกเขาแตกสามนะครับแต่น่าจะจบไม่ได้เมื่อกี้ผมว่า carry น่าจะเว้นระยะห่างไว้นิดนึงอ่ะมีโอกาสตีจบได้อยู่โอ้ยเดี๋ยวเขามาสองผม slow ไปหนึ่งทีครับแล้วตายเองนะพี่ตายเองนะพี่แรดทำซา พี่ทำซาโอเคครับ จังหวะข้างบนรอเลี้ยวผมลำ กับเลี้ยวมะ ลำกับเลี้ยวมา ทำเป็นเล่นไปเอ้า ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้วพี่เวอร์เกินไป พี่รอเลี้ยว โอเคครับได้ buff ฟ้านะ พยายามจะจบนะครับเดี๋ยวไปเอาของนะ อ๋อเหมือนมีอาดูอินอยู่นะครับแต่อาดูอิน damage ไม่เยอะไม่น่ามีปัญหามั้งตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาเฮ้ย ซิลทำอะไรดิ ลากมาครับโอ้โหพี่ก็ถึกเกิน ถึกไปถึกไปพี่ถึกไป ถึกไปมาดิมาดิ เอ้าพี่แลตายเองอยู่แล้ว เหมือนรีภาพซ้ำอ่ะ ดู carry ผมยืนเลย เหมือนรีภาพซ้ำเลยครับในส่วนของไอ้เนี่ยโอ้ผมจะรอดไหมจังหวะเนี้ยโอเคครับไม่มีปัญหา แรดกับอาดูอินนะครับ แล้วรอเลี้ยวลำอยู่ตรงกลางนะครับผมจวบไปแล้วอันโอ้โหโอ้โห ulti มาเออกูแตกกูเดก รอเลี้ยวลำไปลูก เสียก็เกิดไปครับสำหรับฝั่งตรงข้ามนะ แล้วรอเลี้ยว รอเลี้ยว โอ้โอ้โหรอเลี้ยวกูเอ้ยรอเลี้ยวผมยังไปแลกกับ carry มาได้ ป้อมกลางแตกไปนะครับตอนนี้ผมเกิดแล้วนะเข้าตรงกลางครับแล้วรอจวบครับรอจวบครับเดินเข้าไปเดินเข้าไปเผาก่อนเผาก่อนมี flicker แล้วมี flicker แล้ว skill สองมาแล้ว flick ไปแล้วดึงครับดึงแล้วโอ้โห slow แล้วกูก็เช่นเคยครับ แล้วผมก็เช่นเคยครับผมหนีก่อนแก้เขิน หนีก่อนแก้เขิน เช่นเคยครับ skill ว้าวอีกแล้วครับ ต่อไปอ๋อ Holy of Holy นะครับ ผมว่าเป็นอีกหนึ่ง item ที่ค่อนข้างเข้านะ Holy of Holy แน่นอนครับ ได้ในเรื่องของ damage เวทแล้วก็ได้ในเรื่องของ HP นะ ซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่า HP มันสามารถไป combo กับ skill เผาอื่นๆได้ด้วยนะครับสำหรับตัว ROXIE เองนะ ผมว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ แต่จริงๆก็มีอีกหลาย item ที่คุ้มอ่ะ แล้วแต่คนจะออกอ่ะผมว่านะ อาจจะออกเป็นแบบสายแท้งล้วน หรือว่าอาจจะเป็นสายไฮบริดหรืออาจจะแบบสายเวทอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนสะดวกเลยผมว่านะ แล้วแต่เลยครับ ดูไปตามเกมอะไรแบบเนี้ย แต่เดี๋ยวผมแนะนำ item อีกทีเนอะหนึ่งนะครับ หลังจบเกมนะ มันจะอยู่ข้างหลังคลิปอะครับ อยู่ข้างหลัง gameplay นะ จังหวะนี้บวกกันอีกแล้วครับ รอเลี้ยวลามแล้วผมเปิดไฟไป มันถึกจริงเลยเว้ยตัวเนี้ย slow ไปทีนึงครับ แล้วแตกหนึ่งครับ ดึงครับ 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 ตีธรรมดาโหพี่มันถึกไป พี่มันถึกไป ตายเถอะ ขอร้องแหละ เออ จริงๆเกมนะ ผมว่ามันบีบฝั่งตรงข้ามไม่ออกในเรื่องของกันเวทด้วยครับ เอาคองนะครับ น่าจะได้คองอะโหเทลผมไปยืนตรงนั้น เฮ้ย โอเคครับ ได้คองแล้ว มันบีบฝั่งตรงข้ามไม่ออกกันเวทอะเพราะว่าตัวผมก็ทำ damage เวทใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวของซิลเอง หรือว่าแม้แต่ตัวของลอเรียวเองที่เป็น mage อ้าวซิลแหลกูตาย โอเค รอบนี้ไม่ว่าวนะ แตกไปครับ damage เวททีมเราค่อนข้างเยอะนะ carry เราตายอ่ะ ขึ้นบ้านยาก เดี๋ยวกลับไปรีเลือดแป๊บนึงนะครับ กลับไปรี mana ดิ ไม่ได้รีเลือดหรอก ตอนนี้สกอร์โอเคอยู่นะครับ ไป กำลังคิดอยู่ว่าจะออกอะไรดี Frost Cape หรือว่าผมจะเอารองเท้าออกเว้ยซิลเคคีปนเหรอ แต่ carry เราตายนะครับ ขึ้นบ้านยากเอาเพื่อนเราบวกเหรอ ไปดิ แพนด้าผมกด slow ไปทีนึงครับ เปิดตา แล้วโอ้โหกูต้องไปตัดแว่นแล้วมั้ง โอ้ย หนักแล้วหนักแล้วหนักแล้วเคลียร์ creep ครับ ไม่รู้จบได้เปล่านะ carry เราเกิดแล้วครับ เอ้า แวะไปฟาร์ม creep เล็กเฉยซิลบวกไปเนี่ย ผมเอากล่อง buff ไฟนะครับ buff แดง Carry ผมแวะไปฟาร์มเฉย โหพี่อดูอินนี่แบบพี่ถึกมากเลยนะเว้ยเอาซิลผมแตกไปแล้วหนึ่งตัวครับเจอเรียวมะแล้วตรงนี้ไปไหนจะแรดโอ้โหมันกดแข่งพอดีครับเตรียมมาเตรียมมารอดไหมเนี่ยเออโอ้ยมันรอดว่ะอย่าเอาดินอดูอินอย่าอดูอิน ตรงนี้จังหวะนี้ยังไงมีเกาะเกิดแล้วตีธรรมดาได้ assist โว้ยพอแล้ว ผมค่อนข้างงกนะในส่วนของ การใช้ในส่วนของ item sup เปิดตานะครับมัน slow อ่ะ มันดีตรง slow แล้วก็ทำ damage ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับเผื่อใครไม่ทราบนะครับเพิ่ง buff มาใหม่เลย โอเคครับ ตัดมาตรงนี้นะครับ ดูปริมาณ assist ดิผมดิ คือถึงแม้แผ่นเนี้ย roam อาจจะหาเงินยากก็ตามเว้ยแต่ item เปิดตามันได้ assist ด้วยครับ จริงๆมันมีอีกหนึ่ง item ที่ทำให้ตัว roam อ่ะได้ assist ดีก็คือ ในส่วนของเกาะสะท้อนนะครับ ตรงนี้เพื่อนเราบวกแล้วนะครับ เทลเก็บไปได้หนึ่งตัวนะผมซื้อของอยู่นะครับ แล้วตรงนี้ mage เราตายไปครับ ulti ผมยังมีนะเข้าเบาเข้าเบาเข้าเบา ยังไม่รีบนะครับ โอเคครับ กดแล้ว ล้วง carry ได้ครับล้วงโอ้โหกดแข่งไปทีนึงตีธรรมดาโอ้ carry นิดเดียวครับ กูแตกไปแล้ว ข้างหลังยังไงแพนด้าเก็บได้ครับยังไงครับซิลปา skill มีเกาะเกิดครับ ไม่น่ารอดนะแพนด้าแพนด้ามาเร็วมาจ๋าเร็วมาจ๋าเร็วมาจ๋า เร็วมาจ๋าโอ้โหพี่ยังมีเคียวเลยนะพี่นะ แล้วอ๋อ carry เจอ carry carry เทลผมมาแล้วโว้ยเทลผมมาแล้ว ulti สวนเทลผมมาแล้วโว้ยตีบ้านจบเลยลูก <laughs> ยังไปเดินวนเขาอีกนะเทลเอ้ยกูละ ไม่รู้จะพูดยังไงกับมันนะเล่นไม่ค่อยดีนะครับเทลตัวนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีในส่วนของ part การแนะนำ item การแนะนำ rune นะครับ หรือว่าพลังแฝงเองนะครับอยู่ในส่วนของด้านหลังนะครับฝากไปดูกันด้วยเนอะ คลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะจ๊ะบ๊ายบุยบ๊ายบุยบ๊ายบุย มีต่อนะจ๊ะมีต่อนะจ๊ะ ROXIE ครับ ROXIE skin นี้นะครับจริงๆ skin นี้น่าจะ skin แจกฟรีที่เพิ่งได้มาใหม่นะครับก็ผมว่าทุกคนน่าจะมีกันนะครับก็สวยสวยในระดับหนึ่งเลยนะครับแอบคล้ายกับ skin mage ที่รอบก่อนมันเคยเอามา ในตู้ลูกแก้วครับโอเคครับในเรื่องของ item อ่ะ ผมจะใช้ประมาณเซตนี้เลยนะครับอันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเซตจะเรียกว่าไงอ่ะเป็นเซต base มาตรฐานแล้วกันจริงๆแล้วอ่ะพวก item อ่ะ ผมก็เปลี่ยนทุกเกมนะครับตามสถานการณ์เลยครับ แต่ถ้าแบบอยากได้ในเรื่องของ damage ด้วยอยากได้ในเรื่องการเผาด้วยผมว่าเซตเกียโอเคแต่ถ้าจะเปลี่ยนเป็นแบบเกาะไฟไว้ play safe เองอย่างเงี้ย ก็ได้นะครับหรือว่าจะออกมาด้วยเคียว สลับเคียวออกแล้วก็เกาะเกิดอันเนี้ยก็เซตมาตรฐานนะครับ หรือว่าในส่วนของถ้าฝั่งตรงข้ามมีในเรื่องของ damage เวทเยอะจะออกตัวนี้ก็ได้จะออกในเรื่องของทอย แต่ถ้าตัวฝั่งตรงข้ามมีแบบพวกระยะประชิดเยอะก็ Shield of Loss ก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบนะครับ แต่ผมขอสมุดเขียวนะ ผมชอบสมุดเขียวนะครับ อีก item หนึ่งที่ชอบก็คือในส่วนของ อาโกหนีอาโกหนี ประมาณนี้เลยครับ อันนี้ก็เลือกกันนะ เลือกกัน แต่ base หลักก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลย มาดูในส่วนของ part ของ rune นะครับ ผมจะใช้โพเวสนะ 10 เม็ด Golden Body 10 เม็ด แล้วก็ในส่วนของ Assassinate อีก 10 เม็ดนะครับ ก็เซตประมาณนี้เลยนะครับ เซตประมาณนี้เลย Tank Support นะครับ ผมใช้ Tank Support นะ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บุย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  bye.